สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสปอยซีรีส์ Kingdom season สอง อี พี ที่ ห้า กันนะครับ แบบฉบับคนเวลาน้อยให้ฟัง เริ่มเรื่องมาที่องค์ชายได้วางแผนจะบุกเข้าเมืองหลวงเพื่อช่วยครอบครัวของทหารที่ถูกจับตัวไป ในตอนเช้าองค์ชายได้บุกเข้าไปในเมืองหลวงและได้ไปช่วยครอบครัวของทหาร โดยได้ผู้พิพากษาที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งของพระมเหสีรวมทีมเข้าเพิ่มด้วย หลังจากองค์ชายได้ช่วยครอบครัวของทหารเสร็จแล้ว ก็ได้เดินทางไปยังวังหลวงเพื่อจัดการกับพระมเหสี โดยที่พระมเหสีได้อุ้มเด็กรอองค์ชายเหมือนกับว่ากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง และแล้วสิ่งที่คิดก็ได้เกิดขึ้นครับ คนใช้ของพระมเหสีได้ลงไปเปิดประตูในห้องใต้ดินให้ผีดิบออกมาอาละวาด หมอหญิงที่อยู่ห้องใกล้ๆก็พยายามแกะเชือกออกแล้วจึงหนีออกมาจากห้องใต้ดินได้ และเมื่อออกมาก็ได้เห็นว่าวังถูกผีดิบบุกแล้ว จึงวิ่งไปหาองค์ชายบอกว่าพวกผีดิบออกอาละวาดในวังแล้ว เมื่อองค์ชายรู้ดังนั้น จึงบอกให้ปิดประตูที่จะเข้าวังทั้งหมดโดยเร็ว เพื่อไม่ให้ผีดิบออกไปทำร้ายประชาชนข้างนอกวังได้ พวกผีดิบเริ่มกัดทุกคนที่อยู่ในวัง พวกผีดิบมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ องค์ชายจึงต้องหนี และก็จบแล้วนะครับสำหรับ อี พี ห้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่